โรงเรียนบ้านนาขุมคันตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบแปด หมู่ ห้า ตำบลนครชุม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลก เขต สาม เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สิบ คน การพัฒนาชาติที่สำคัญคือการพัฒนาคนให้มีคุณภาพมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจตลอดจนมีความสามารถในการเรียนรู้เพื่อให้มีศักยภาพสูงสุด อันเป็นปัจจัยหลัก ในการพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนอันดับแรกของการพัฒนาคนคือการพัฒนาด้านสุขภาพอนามัย เพราะเป็นพื้นฐานของการพัฒนาด้านจิตใจ อารมณ์สังคมสติปัญญาตลอดจนคุณธรรม และจริยธรรมของเด็ก อาหารนับว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ โดยเฉพาะเด็กนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา ซึ่งเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตที่มีความต้องการสารอาหารครบทุกหมู่ทำให้นักเรียนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ถ้านักเรียนได้รับประทานอาหาร ที่มีประโยชน์ ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่มีอุปสรรคต่อการเรียนการสอน และการเจริญเติบโตของนักเรียนต่อไป นอกจากนี้โครงการอาหารกลางวันยังได้มุ่งเน้นให้เชื่อมโยงกับกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักสูตร เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ และนำประสบการณ์ไปใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วย ดังนั้นทางโรงเรียนบ้านนาขุมคัน จึงเสนอโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี้ขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบทุกหมู่ ทำให้เป็นผู้ที่มีสุขภาพอนามัย และมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับ เราจะแบ่งออกเป็นข้อดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งเพื่อส่งเสริมโภชนาการที่ดีให้กับเด็กนักเรียนนะครับ ข้อที่สองนะครับ เพื่อนำผลผลิตที่ได้นะครับ ไปจำหน่ายให้กับสหกรณ์โรงเรียน แล้วก็โครงการอาหารกลางวันของนักเรียน รวมไปถึงบุคคลทั่วไปที่เขาอยากได้ไข่ไปรับประทาน เราก็จำหน่ายให้ครับ สำหรับข้อที่สามนะครับ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน โดยการลงมือปฏิบัติจริงครับ ข้อที่สี่นะครับ เด็กนักเรียนได้รับอาหารที่มีคุณภาพเพียงพอต่อความต้องการและเหมาะสมตามวัยครับสำหรับกระบวนการดำเนินงานนะครับ ครูได้แบ่งนักเรียนออกตั้งแต่ระดับชั้นป สี่ ถึงป หก นะครับ ออกเป็นกลุ่มๆ โดยแต่ละกลุ่มเนี่ยจะคละระดับชั้นกันนะครับ โดยส่วนมากนักเรียนชั้นป หก จะเป็นผู้นำที่จะพาน้องๆ ทำงานนะครับ ซึ่งการทำงานนะครับ นักเรียนแต่ละกลุ่มจะดูแลโรงเรือนให้มีความสะอาด สะอ้านเนาะ แล้วก็การให้อาหาร การให้น้ำ พร้อมทั้งทำสถิติ การเก็บผลผลิตหรือเก็บไข่ที่ได้ในแต่ละวันนะครับ ลงบนกระดานไว้บอร์ดที่อยู่หน้าอาคารโรงเรือนเลี้ยงไก่นะครับ เราจะได้ทราบว่าแต่ละวันเราได้ไข่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เป็นการส่งเสริมการทำงานเป็นทีมของเด็กนักเรียนนะครับ เป็นการฝึกฝนผู้นำและผู้ตามที่ดีของเด็กนักเรียนในแต่ละกลุ่มครับ ผลการดำเนินงานนะครับ เด็กนักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก นะครับ ได้รับความรู้มีทักษะในการเลี้ยงไก่ไข่ไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านการให้อาหาร การให้น้ำ รวมไปถึงการ ดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรือน และก็ ในเรื่องของ ยารักษาโรคไก่ด้วยครับ รวมไปถึงกระบวนการทำงานกลุ่ม หรือการทำงานเป็นทีมนะครับ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ในการปฏิบัติงาน ซึ่งผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากการ เลี้ยงไก่ไข่ครั้งนี้นะครับ ไปไปไปใช้ในการประกอบอาชีพ หรือปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่งได้ครับ